คอนกรีตเรียบขึ้นไหมคะ
ครับ
เรียบ
อ๋อนี่มันเป็นคนติดต่อ
ค่ะ ปกติมันจะตึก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 
รู้สึกอะครับ
ค่ะ
คนขับจะรู้อะไอ้คนข้างหน้าข้างไปเท่าไหร่คนขับจะรู้สถานตีนขึ้นไปแล้วปั๊บปั๊บ
อ๋อแล้วตอนนี้นะคะ
ดีครับ
เรียบแล้วเนาะดีละ นี่เลี้ยวได้แบบนี้เลย
ครับที่แรกผมไม่ค่อยกล้าหรอก
อ๋อเมื่อก่อนกลัวอันนี้เลี้ยวได้แล้วเข้าวงในชิดด้วยนะคะ
กลัว ครับ เมื่อกี้ยังดึงไม่หมดนะฮะ
ดึงได้อีกอ่ะใช่ไหม
ดึงได้อีก
ดึงได้อีกมาเก็บรอยต่อว่าถนนคอนกรีตอย่างเงี้ยเลี่ยมขึ้นเลยใช่ไหมคะ
ครับธรรมดาดีก็ปั๊บปั๊บปั๊บจะ
คือธรรมดานี่ปับปับปับ
จับจังหวะหัวใจอ่ะปั๊บปั๊บปั๊บมันจะรู้จับจังหวะไว้อะ
อ๋อ แล้ว ตอนนี้มันนิ่งเลย
ครับแล้วเนี่ยถ้าคือเนินเนินอย่างเงี้ย
อ่ะฉีกออกซ้ายแล้วโดดไปเลยค่ะโดดไปเลยค่ะ เนี่ยโดดเฉียงด้วยแล้วคอสะพานนี้เป็นปกติแล้วเนี่ยเป็นคอสะพานที่ไม่รับนะ ลองตาแมวเป็นไงล่ะ
ครับ ดีครับ
ดีเลยนะคะ ได้ดั่งใจแล้ว
ครับ
เราใช้งบน้อย
ครับนุ่มแล้วมาขับสบาย
นุ่มและขับสบายค่ะ
อ่า